สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกิติกามาแลกชื่อเล่นฟินค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงศิริลักษณ์สิงห์พันธ์ชื่อเล่นแบมค่ะ
แบมคะวันนี้จะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรเพื่อสัมภาษณ์บุคคลผู้เป็นต้นแบบของพวกเราค่ะ
ค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าบุคคลต้นแบบของเราในวันนี้ เขาจะให้ข้อคิดและแนวทางการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรบ้าง ไปพบกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบุคคลต้นแบบของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะ คุณป้าช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ป้าชื่อป้าตาลนะคะ ชื่อจริงว่าขวัญฤทัยวันแรกค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับป้าตาลค่ะ วันนี้ป้าตาลก็จะมาให้แนวทางในการที่เราจะสัมภาษณ์นะคะ มาดูคำถามที่เราจะสัมภาษณ์กับป้าตาลกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ ไม่ทราบว่าป้ามีจุดเริ่มต้นอย่างไรในการประกอบอาชีพคะ
ค่ะ ค่ะจุดเริ่มต้นต้องบอกว่า โดยอาชีพแล้วเนี่ยป้าทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรรมมานะคะ ก็จะปลูกในเรื่องของตัวสับปะรด ทีนี้ ต้องบอกอย่างนี้ว่าปลูกสับปะรดทีนี้ป้าต้องใช้ตัว มูลไก่ แล้วตัวมูลไก่เนี่ยคือมันต้องไปสั่งวันหนึ่งป้าก็ไปนั่งรอตรงจุดที่ว่าเขาสั่งกันนี่แหละค่ะ ก็มีลูกค้าเขาก็มานั่งรอกันเยอะมากก็ไปนั่งรอแบบงงๆว่าเอ๊ะเขาไปสั่งแล้วต้องสั่งอะไรยังไงก็นั่งรอจนพอรถมันมาปุ๊บเนี่ยเขาก็กระจายกันออกไปแล้วเขาก็ไปสั่งกันหมดเลยป้าก็นั่งงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงแบบขายดีอย่างนี้แล้วเราจะทำเป็นธุรกิจได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มคิดแล้วว่า เออเดี๋ยวเราจะลองทำธุรกิจของตัวมูลไก่ดูนะป้าก็เลยเริ่มค่อยๆหาข้อมูลในเรื่องของ ว่าเขาซื้อจากที่ไหนไปติดต่อใครหรือเขาไปเอามาจากตรงจุดไหนนะคะค่อยๆหาข้อมูลตรงนั้นมาจนวันหนึ่งป้าได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้ว ก็เลยเข้าไปติดต่อแล้วก็มาเป็นจุดเริ่มต้นของการขายมูลไก่ โดยในปัจจุบันเนี่ยป้าก็มีลูกค้าที่สั่งมูลไก่กับป้าเองเนี่ย ในเฉพาะในเขตท้องที่เนี่ย ถ้าตีเป็นรายได้ต่อเดือนเนี่ยก็ตกอยู่เดือนละประมาณล้านกว่าบาท ค่ะ
ค่ะ เยอะอยู่เหมือนกัน
เยอะค่ะเยอะค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคำตอบของป้าตาลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ มาเริ่มกันที่คำถามที่สองนะคะ คือฟินนะคะอยากจะรู้ว่าป้าตาลค่ะมีหลักการยังไงในการดำเนินชีวิตบ้างคะ
ดำเนินชีวิตยังไงก็ต้องบอกว่าอย่างการที่เราทำธุรกิจใช่ไหมคะดำเนินชีวิตยังไงบ้างก็คือต้องมีความซื่อสัตย์ เวลาที่ลูกค้าสั่งของน้ำหนัก ที่เราสั่งเหมือนลูกค้าสั่งของสินค้าหนึ่งตันนั่นหมายความว่าเราจะต้องรู้ว่าสินค้าที่เราส่งไปเนี่ยต้องได้น้ำหนักตรงตามที่ลูกค้าสั่งไหมไม่ใช่ลูกค้าสั่งของหนึ่งตันมาแล้วคุณก็ส่งของให้เขาแค่ น้ำหนัก700 800 แบบนี้แล้วมันไม่ถึง1 ตันลูกค้ามันตรวจสอบไม่ได้เพราะว่า มันเอาขึ้นคันรถเลยอะค่ะคือหนึ่งเราต้องมีความซื่อสัตย์ในการบริการลูกค้าซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับลูกค้าด้วยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันก็ จะทำให้เราอยู่ได้ไปแบบยืนยาว ค่ะ
คำถามต่อไปนะคะ ประสบผลสำเร็จอย่างไรในชีวิตบ้างคะ
ค่ะ ประสบผลสำเร็จยังไงบ้างก็คือมันทำให้เรามีทรัพย์สิน ทำให้เรามีทรัพย์สินนะคะลูกทำให้เราการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมันก็ มีทรัพย์สินมีบ้านมีรถมีอะไรจากการที่เราเข้ามาทำธุรกิจของตัวปูนเก่า ทำให้ในจากเมื่อก่อนเนี่ยจากที่ว่าเราไม่ได้ทำเนี่ยมัน ก็จะ มันชีวิตมันก็จะค่อนข้างลำบาก แต่พอวันนี้เรามาทำตัวนี้ปุ๊บมันก็เลยทำให้เรามีทรัพย์สินมากขึ้นมีบ้านมีรถมี บริวาร มีในส่วนของตัว ลูกน้องที่เราจะต้องดูแลด้วยอะไรเงี้ยลูกก็ถือว่าเป็นในนี่ส่วนหนึ่ง
เป็นกำไรชีวิตของเรานะคะ
กำไรชีวิตไหมก็เป็นกำไรนะลูกเพราะถือว่าเราทำธุรกิจตัวนั้นแล้วประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มากันที่คำถามสุดท้ายนะคะเป็นคำถามที่มีประโยชน์ต่อพวกเรามากๆเลยนะคะเพราะว่าเราอายุกันแค่นี้เท่านี้เราไม่รู้ว่าเราโตขึ้นเราต้องเจอกับอะไรอีกค่ะ
ค่ะ
ค่ะฟินก็เลยจะถามป้าว่าเนี่ย ป้าค่ะมีข้อคิดอย่างไรในการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่อย่างแบบพวกเราในอนาคตบ้างคะ
ตัวนี้ป้าจะแนะนำอย่างนี้ค่ะว่า ในอนาคตหนูก็ต้องเรียนเพิ่มเติมกันขึ้นไปนะคะ ก็อยากจะบอกว่าอยากให้เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบ ตัวเองชอบอะไรก็เรียนแบบนั้น แล้วก็ พอ เรียนแล้วก็ให้ตั้งใจให้ดูว่า สิ่งที่ตัวเองเรียนอยู่เนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ย ประสบความสำเร็จได้ยังไง ก็ อย่างที่ป้าบอกคือต้อง ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วสิ่งที่ ได้รับก็ จะเป็นสิ่งที่ดีกลับคืนมา ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณป้าตาลมากที่มาให้ข้อคิดกับพวกเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเคไหม
ตอนนี้นะคะเราก็ได้สัมภาษณ์คุณป้าของเราบุคคลต้นแบบของเราจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงข้อคิดที่เราได้กันนะคะ ฟินนะคะจากการฟินกับแบมได้สัมภาษณ์คุณป้าวันนี้ฟินรู้สึกว่าฟินได้ข้อคิดที่ว่า เราอายุแค่นี้ใช่ไหมคะเราจะต้องโตขึ้นอีกเยอะเราจะต้องประกอบอาชีพอะไรอีกเยอะสิ่งที่เราควรเลือกและควรจะทำนะคะคือเราต้องประกอบอาชีพที่ตัวเองรักต้องประกอบอาชีพที่ตัวเองชอบต้องประกอบอาชีพที่ตัวเองอยากทำเพื่อที่สิ่งนั้นนะคะมันจะได้ออกมาดูดีแล้วก็มันอาจจะเป็นไปตามที่เราหวังไว้หรือถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามที่เราหวังไว้เสมอนะคะ เราก็อาจจะต้องพยายามหาวิธีปรับปรุงแก้ไขมันให้ได้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีขึ้นค่ะ